สวัสดีค่ะ ในช่วง 200 ปีที่ผ่านมา สนามแม่เหล็กโลกมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงราว 9% ซ้ำยังเกิดปรากฏการณ์ที่สนามแม่เหล็กโลกอ่อนแรงผิดปกติเป็นวงกว้าง เหนือมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ หรือ SAA ทำให้หวั่นเกรงกันว่านี่คือสัญญาณเตือนถึงหายนะ เนื่องจากขั้วแม่เหล็กโลกทั้งสองเตรียมจะพลิกกลับและสลับที่กันในไม่ช้าแต่ถึงกระนั้นก็ตาม ผลการศึกษาล่าสุดของทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลุนด์ของสวีเดน ชี้ว่ามนุษยชาติยังไม่ต้องหวาดกลัวถึงผลกระทบจากการกลับขั้วของสนามแม่เหล็กโลก ซึ่งจะทำให้รังสีอันตรายจากห้วงอวกาศเข้ามาถึงพื้นดิน เนื่องจากเหตุการณ์นี้จะยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ อย่างน้อยก็ภายใน 1-2 แสนปีข้างหน้า รายงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร PNAS ระบุว่า มีการใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ตรวจสอบและทำนายถึงความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ SAA ในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ ซึ่งสนามแม่เหล็กโลกในบริเวณนั้นอ่อนแรงมากที่สุด แถมพลังแม่เหล็กยังลดลงอย่างต่อเนื่อง ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาผลการศึกษาที่ได้ทำให้ดร.อันเดรีย นีลสัน ผู้นำทีมวิจัยกล่าวด้วยความเชื่อมั่นอย่างสูงว่าเขตสนามแม่เหล็กโลกอ่อนแรง SAA จะสลายตัวหายไปภายใน 300 ปีข้างหน้าอย่างแน่นอน เนื่องจากมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติตามวงจรการเปลี่ยนแปลงของพลังแม่เหล็กโลก ซึ่งเกิดขึ้นได้ในทุก 200 ถึง 300 ปี โดยไม่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อโลก นั่นหมายความว่าปรากฏการณ์ดังกล่าว ไม่ใช่สัญญาณบ่งชี้ถึงการสลับขั้วแม่เหล็กโลกอย่างที่หวั่นเกรงกัน ผลการวิเคราะห์ข้อมูลของสนามแม่เหล็กโลกตลอดช่วง 9,000 ปีที่ผ่านมา โดยศึกษาจากตัวอย่างหินภูเขาไฟ ตะกอนก้นแม่น้ำ และวัตถุโบราณที่เป็นภาชนะเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งจะมีร่องรอยการสัมผัสรังสีจากห้วงอวกาศในอดีตอยู่ พบว่าพลังความแข็งแกร่งของสนามแม่เหล็กโลกผันผวนขึ้นลงอยู่เสมอ ทำให้วัตถุบนพื้นโลกได้รับรังสีจากห้วงอวกาศ ในระดับความเข้มมากน้อยแตกต่างกัน ในแต่ละช่วงเวลาทั้งที่ไม่มีการสลับขั้วของแม่เหล็กโลกเกิดขึ้นแต่อย่างใด ผลการตรวจสอบยังพบว่าพื้นที่ SAA ในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ 1,600 ปีก่อนคริสตกาล และจะสูญสลายไปในอีกไม่กี่ร้อยปีข้างหน้า ทำให้มันอาจมีอายุยืนสูงสุดได้ที่ราว 4,000 ปี ก่อนที่สนามแม่เหล็กโลกในบริเวณดังกล่าว และสนามแม่เหล็กโลกโดยรวมจะกลับฟื้นความแข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้ง ถ้าคุณชอบวิดีโอของเรา ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อตามวิดีโอหน้าของเรานะคะ